สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตรงนี้ครับเสาชิงช้าครับ ฝั่งตรงนู้นก็คือ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่วัด สุทัศน์ครับ นี่ครับ วัดสุทัศน์ ถ้ามาเสาชิงช้าก็จะอยู่คนละฝั่งครับ ศาลาว่าการ ฝั่งหนึ่ง แล้ววัดสุทัศน์ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ วัดสุทัศน์ เทพวราราม เราเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกัน ครับ
ขนมปังนุ่มๆร้อนๆหอมๆ
นี่เลยครับ
รับมาจากเบเกอรี่ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาดูนะคะ
ต่างชาติ100 บาทนะครับ คนไทยฟรีครับ ไปครับ เข้ามาด้านใน ตรงนี้ก็ นี่เลยครับ จุดแรกเลย ก็มาถึงแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดก่อนนะครับ ไปครับ นี่เลยครับด้านบน พระพุทธศรี สากยมุนีครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ ธูปเทียน ไหว้พระขอพรด้านบน นี่ครับจุดข้างล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ โอ้บันไดชันมากนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับ บรรยากาศภายในวัดสุทัศน์ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกับพระประธานภายในอุโบสถกันนะครับนู่นครับ อยู่ด้านนู้นเลย นี่ครับ ไปกันครับ ไปครับทุกคนครับนี่ครับ นี่คือทางเข้า อุโบสถครับ นี่ครับ เชิญกราบสักการะบูชา ปูชนียวัตถุสำคัญณอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามครับนี่ครับ นี่คือพระกริ่งใหญ่ พระพุทธมหาบุรุษบำเพ็ญทุกกิริยานะครับ นี่ก็คือ นี่ครับ พระพุทธีโลกเชษฐ์ พระเจ้าสัวสยาม อยู่ภายในอุโบสถครับภายในโบสถ์ นี่ครับ ไปครับ ขึ้นไปด้านบนกัน วันนี้อากาศดีครับทุกคน ไม่ร้อนมาก ก็เป็นวันหยุด ถอดรองเท้าด้าน ข้างๆนี้ก็ได้เลยนะครับ ครับ
Non, tu mets ça correctement. C'est pas comme les gens qui font n'importe quoi.
ถอดรองเท้าด้านล่างก่อนเลยนะครับ นี่ครับชั้นวาง ไปครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตรงนี้นะครับ ทองไม่มีครับไม่มีทองนะครับ กลับด้านนอกขอพรด้านนอกแล้วก็ เข้ามาด้านในอุโบสถ โอ้โหทุกคนครับ นี่ครับ กว้างแล้วก็ยาว ใหญ่มากเลยครับ นี่เลยครับ ครับ ไปกันต่อครับ นี่คือ บรรยากาศภายใน อุโบสถ ถ้าเรามาด้านหลังครับนู่นครับ พระกริ่งใหญ่อยู่ด้านหลังนี้เลยครับ พระกริ่งใหญ่วัดสุทัศน์นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นี่ครับ ไปกันต่อครับทุกคนไปชมวัตถุมงคลกัน ว่าจะมี รุ่นไหนบ้าง ไปครับ ไปครับทุกคนครับ นี่แหละครับ เราออกมาจาก อุโบสถฝั่งทางนู้นนะครับ ด้านนู้นครับ เดินย้อนมาหน่อยหนึ่งครับตรงนี้ก็จะเจอ จองพระสถานที่รับจองพระ นี่ครับ ก็คือจุดบูชาวัตถุมงคลของทางพระสุทัศน์นะครับ เราเข้าไปชมกัน
ที่ได้อยู่ในโครงการประเรียนธรรมจาริกครับเวชนีนางศรี
โอ้โหวันนี้ผู้คนจะเยอะนะครับ
ได้รับโอกาสเข้ามากราบไหว้ได้มาเห็นของจริงหลังจาก
ครับทุกคนครับนี่ครับเข้ามาด้านใน ที่รับจองวัตถุมงคลนะครับ ของทางพระสุทัศน์กันนี่เลยครับ อันนี้คือ พระสุนทรีวานี นะครับราคา 1,200 ครับ
ตรงนี้ติดหน้ารถอะดี
นี่
ป้องกันอุบัติเหตุ
อันนี้ 1,000 ครับ
โอ้โหให้อบตอีกอย่าให้มันเลยมันจะได้ตายเร็ว
ล็อกเก็ตรูปเหมือนพระสุนทรีวานีสร้าง ปีพ.ศ. 2557
ไม่ถึงยังไม่ถึงเลย
อันนี้ 1,000 ครับ 1,400 นี่ครับ
ปืนอยาก
พระสุนทรีวานี
ได้นี่เหรอเอาเลย
นี่600ครับ600
ให้มันองค์
อันนี้
ไม่ต้องเลือกเลขหรอก
1,500ครับอันนี้ 1,500 องค์นี้ 1,500นะครับคือ รูปหล่อลอยองค์ พระสุนทรีวานีนี่ครับ
โอเค อุ้ยลืมเอาโทรศัพท์มา
อันนี้องค์นี้
เมื่อวานนั่งดูโอ้โห
1,500 ครับ
หลวงพ่อพูดซะปากคอสั่นไปหมด ของผมคือได้รุ่นนี้นะ2,500เนี่ย
พระชินราชโอ้โหนี่ครับ
นี่แหละรุ่นนี้แหละ
1,500
แต่รุ่นนี้หมดแล้ว
องค์นี้คือ พระกริ่งครับพระกริ่ง
เต็มเอียดเลย เอียดเลยอ่ะเอียดเอียดเลยอ่ะ
เนื้อสำริด
เอียดเอียดเลย
2,500ครับนี่ครับ
แย่งกัน
พระกริ่ง
เอาไหน
องค์นี้ก็คือพระกริ่งเหมือนกันครับนี่พระกริ่งครับ
ไม่เอาพระกิ่งด้วยเหรอ ยังสิเดี๋ยวมาสิ้นเดือน
สิ้นเดือนหมด
นี่3,000ครับ3,000
ที่นี่แป๊บเดียวหมดบอกให้รู้
อันนี้600ครับ
ผมคนเดียวก็หมดละ
พระกิ่ง พระชัยวัฒน์ครับโอ้นี่ครับพระชัยวัฒน์
ที่เขาเอาองค์นี้องค์นี้ที่อะไร
ติดต่อชื่ออะไรอะคะ
ด้านในโอ้นี่ครับ ชุดปฏิสังขรณ์พระอาราม5,000ครับโอ้เป็นชุดเลยครับทุกคน นี่ครับ เป็นชุดเลยครับ นี่ครับ
พี่ขอบูชาองค์นี้เนี่ยค่ะ
อ๋อได้จ้ะ100 บาท
เนี่ย วิ่งเยอะใช่เต็ม
นี่คือโอ้4,000ครับด้านใน4,000
วิ่งเยอะว่ะ
พี่สแกนหรือเปล่า ไม่ค่ะ สดอาจารย์500จะมี
นี่ครับ อันนี้ก็100 บาทครับ100เป็นพระผง
เงินเดือนคืนนี้กูหักนะเว้ย
อ๋อ
พระผงรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชแพรครับ สร้างปี 2562ครับ
เดี๋ยวติดตอนเทปให้
ติดตอนเทปเลย
เป็นสมเด็จพระสังฆราชเพราะฉะนั้นไม่ได้
ด้านใน พระศรีสักยมุนีครับนี่ครับ
เออเขามีหรือเปล่า
เป็นเหรียญครับ200 บาท
ไม่มีใช่ไหม
ด้านใน300ครับ
ตัวเลขด้วย
มีตรงนู้นมีไม่ใช่เหรอ
เหรียญพระศรีสักยมุนี 2550ครับ
ที่เรียมอ่ะ
นี่ครับ200 บาทครับ
อ๋อแต่ที่เราไป
ตรงที่แก้ดวงอ่ะแก้ดวง
ด้านในก็200เหมือนกัน
ไม่บนพระอุโบสถ
อุโบสถเลย
อันนี้ก็200ครับนี่ครับองค์นี้ก็200
นี่ต้องไปเช่าเนี่ย เนี่ยนะ พันเดียวเอง
นี่ครับ อันนี้100ครับนี่เป็นเหรียญเหมือนกัน
พระศักดิ์สิทธิ์นี้สวยมากเลย ชื่อจริงตอนนี้เปลี่ยนเป็น
100
ไม่ชื่อของท่านคือพระพุทธเศรษฐมุนี
ก็คือแต่ว่าไม่ได้ทำมาจากกากฝิ่นแล้ว
อันนี้
ไม่องค์ประธาน
ท้าวเวสสุวรรณครับครับ
ประธานข้างใน
องค์ประธานที่กำลังบูรณะอยู่
ครับ
คุณถ่ายแล้วคุณต้องมาเช่าไป
ท้าวเวสสุวรรณ ปี
ไม่เขามา YouTube
65
YouTube นั่นแหละ
6,900ครับ
อืม เขากำลังลงอยู่
นี่โอ้ป๋า
YouTube อะช้าไปแล้ว
นี่ ป๋าลงก่อนเลย
ไม่ที่นี่เขาลงเลย
ครับ วันนี้ก็ 200 ครับ
เนี่ย
พร้อมกรอบ
พิพิธภัณฑ์ของเขาอ่ะเขาทำอ่ะ
ครับ โอ้
คุณเข้าไปอ่านเลย เขาทำแบบวัดบวรเลย
ครับองค์นี้300ครับ
แล้วมาซื้อธนาคาร 1189
ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันครับ นี่ครับ
แต่ก็รีบนิดนึงนะใกล้หมดแล้ว
เฮียโอนมา
พระกิ่งและพระชัยวัฒน์
อันนี้ขออันนี้ก่อน 5,000
องค์นี้ชุดนี้ครับ 2,000 ครับ
ทำไมต้องจ่าย
อันนี้
แตกต่างด้วย
เกินหมื่นพอดี
15,000 ครับ
วะ
นี่ครับ
โอ้ นึกว่าใคร ต่อนี่
โอ้โหองค์นี้เป็นช่อเลยครับ ตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นช่อรุ่นปี6
เป็นช่อเลยครับ นี่ครับทุกคน
สวยมากผมยังมีช่อหนึ่งเลย
ราคาครับ 20,000 ครับ 21,000
1,000คือครอบแก้ว
อ๋อ พร้อมครอบแก้วครับ ผมไปทางอื่นต่อ ครับ
เอาไปให้พระครูด้วย
โอ้
ตรวจดูพระก่อน
อ่ะละ
นี่ครับ
หยิบออกมาแล้วก็ตรวจดูพระข้างในอีกทีนึง
พระกิ่งครอบแก้วจัดสร้าง 3,000 องค์ 1,000 ครับ ราคาบูชา นี่ครับ ครอบแก้วเลยนะครับทุกคน
อันนี้2,000 3 6 9 10
เท่าไหร่
ร่วมสมทบทุน บูรณะสงเคราะห์ชุดสมโภช200 ปี
10
นี่ครับ ชุดนี้เลยครับ
400เท่ากับ4,000เป็น 6,000
5,900 ครับนี่ครับ
เกินหมื่นนะ
ชุดนี้เลย
ก็เฮียจะเอาไม่เกินใช่ไหมล่ะหนูก็จะได้เอาออกให้ เอาเปล่า
โอ้ยหยิบมาแล้วมีเอาคืนด้วยเหรอวะ ทำงี้ผิดนะเว้ย
องค์นี้ 1,500 ครับทุกคน
ก็เกินแค่1,000เองเฮียก็
องค์นี้ 3,800 ครับ
ต้องถอดแว่นดู
เอาแก่แล้วเนาะ ก็ยอมรับเนาะ
<laughs> องค์นี้ก็ 3,800 ครับ นี่ครับ
แถมอะไรไหมเนี่ย
เฮียจะเอาอะไรเพิ่มเฮียเอาพระ
แถมพยัญ
องค์นี้ 500 ครับ
พิฆเนศมาบ้างนะ
องค์นี้เป็นเล็กลงมาครับ
พระพิฆเนศ
ไซส์เล็กลงมาครับ
เนื้อผง
มาฉันไม่ชอบ
พระชัยวัฒน์
ถ้าแถมพยัญเอาเลยเนี่ย
มีอันไหนมันก็ออกเอง เงินเดือนนี่ก็เข้าวัดหมด
ชุดมงคล
เงินเดือนหมด
สุทัศน์
ต้องทำโอทีเมื่อไหร่เนี่ย
215 โอ้นี่เป็นชุดเลยครับ
ทำไมเธอต้องใส่รวมของมันด้วยวะ
เท่าไหร่เนาะ 2,000
ฮะ
เดี๋ยวมันหยิบผิดของฉันไป
นี่ครับ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ครับ 2,000 ครับ
เนี่ย
นี่ไงติดก็เทปอ่ะ
ให้มันใส่กระเป๋าไว้เลยไม่ต้องมายุ่งกับของฉัน
อันนี้ ไปดูด้านในกันก่อนครับ โอ้ นี่2,000นี่600ครับชุดนี้ องค์นี้ 6,500ด้านในครับ ด้านนี้ 1,000
เนี่ย 6,500 เนี่ยสุดยอด สวยมาก
สวยครับสวยครับเนี่ย องค์นี้300สวยครับ
นี่ฉันคุณทำ YouTube ไปขายหรืออะไรกันนี่
องค์นี้ครับ
นี่
นี่
คาถาพระเกศไหม
เอา
อันนี้รุ่นใหม่เหรอครับ
นี่เพิ่งปลุกเสก
โอ้ครับใช่ครับ นี่ครับชุดนี้ครับ ชุดนี้ใหม่เพิ่งจะปลุกเสกเลย นี่ครับอันนี้ก็80
เนี่ย พระสุนทรีวานีเนี่ยสุดยอด ความจำดีเลยแหละ
ครับ
นี่ครับ
คาถาเพื่อสุขภาพครับ
นี่คือรายการบูชา พระกิ่ง 2,500 พระสุนทรีวานี
โตเนี่ยจะเอาของฉันเนี่ยจะเอาหนังสือเหรอ
เนื้อเงิน 2,000 เนื้อนวโลหะ
หนังสือก็ได้
หนังสือเฮียก็ยังไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอวันเกิดพ่อ
1,000 เนื้อทองทิพย์800 ครับ
เฮียเขาเอาไปตั้งนั่นแล้ว
10จ้ะ เอาไป10ก็
จำได้อีก แจกหมดแล้วเอาไปทำกรอบรูปหมดแล้ว
แมน เอาเอฟเอาไปให้พระครูดิ
ก็เช็คพระอยู่
อ๋อ
เอา
ไม่ต้องตรวจขนาดนั้นก็ได้ เอาไปเลยแค่จะนับจำนวนว่ามันตรงกับบินไหม เผื่อจัดผิด
ครับทุกคนครับนี่คือ พิธีเททอง พุทธาภิเษกพระกิ่งรุ่น เทวโมลี และพระสุนทรี วานีรุ่นฉลอง พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ เมื่อกี้เข้าไปแล้วก็ จะ ไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายทำนะครับอาจจะ ไม่ละเอียดอะไรมากมายต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ นี่ก็คือรายการ นี่ครับ รายการจัดสร้างนะครับ แผนให้ท่านผู้ชมได้ รับชมอย่างช้าๆเลยนะครับ รายการจัดสร้าง นี่ครับ นี่ก็คือ ติดต่อทางวัดได้นะครับนี่ครับ
ว่ามี ที่ไหนบ้าง
นี่ครับ
พระวิหารหลวง สองแล้ว
ยังไงเขามาทำอะไร
ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับ